รีวิวหมาเพื่อนบ้าน อี พี สิบ ฉบับสั้นๆมาแล้วค่ะ เมื่อคืนนางกลับไปนอนบ้านค่ะ พอเช้ามาก็เสนอหน้ามาแต่เช้าเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยอยากเข้าบ้านแล้ว เปิดให้หน่อย อ้าวไปแล้วเร็วเร็วเร็ววิ่งแจ้นเข้ามาเลยค่ะ เปิดประตูได้วิ่งเลยวิ่งเลยใส่เกียร์มาเลย สำรวจก่อนเลย แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ สบายใจเห็นแม่แล้วอยู่ในครัว อ้าวไปไหนน่ะ ไปไหน ไปไหน ดำไปไหน อ๋อ นางเดินมาหาที่นอน นางคิดถึง โอ้ยคิดถึงจังเลย เมื่อคืนไม่ได้นอนบ้านนี้ คิดถึงผ้าห่มคิดถึงที่นอน ขอเล่นหน่อย ขอเล่นหน่อยนะ ดูนางดูนาง เอ๊ะโอ้ เกินไปดำเกินไป เงียบผ้าห่มโอ้ ก็มันคิดถึงนี่นา เมื่อคืนไม่ได้นอนบ้านนี้ ไม่ได้ดมกลิ่นผ้าห่มเลย ขอเล่นแป๊บหนึ่งอ้าวแล้วใครให้แกกลับบ้านแกล่ะ สมน้ำหน้า ไม่ได้นอนที่นอนไม่ได้ห่มผ้าห่มมาเด้ ทำไมอ่ะ ก็มันคิดถึงอ่ะ ขอแงบหน่อยนะอ้าวแงบอยู่นั่นแหละ แงบอยู่นั่นแหละ ไม่ไปไหนสักทีอ่ะ จะเล่นอีกนานไหมเนี่ย อ่ะ ออกมาเล่นข้างนอกก็ได้ ใกล้เวลานอนจริงแล้ว อันนี้ของจริงแล้วค่ะ เมื่อกี้แงบเล่น อันเนี้ยแงบจริงพร้อมนอนแล้ว แงบไปแงบมาหลับคาที่เลย อ่าง่วงแล้ว